กลับมาแล้วค่ะแป๋วเริ่มยิงข่าวร้อนนัดแรกกันเลยนะคะกับเรื่องราวของฮาวเวิร์ดหวังค่ะ นักร้องหนุ่มชาวไต้หวันหน้าตาเต็มไปด้วยแรงดึงดูดลุค bad boy ของเขานะคะช่วงนี้ก็ดึงมาแต่เรื่องร้ายๆเหลือเกินตอนนี้เขาก็มีคดีอยู่ในครอบครองสองคดีค่ะคดีแรกก็คือมีกัญชาอยู่ในครอบครองนะคะอันนี้ก็อยู่ในชั้นการพิจารณาของศาลอาญาอยู่อีกหนึ่งคดีค่ะก็คือทำร้ายร่างกายอดีตแฟนน้องหมวยพิราวันนะคะล่าสุดก็เพิ่งจะได้รับหมายจากเจ้าหน้าที่ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
นักร้องหนุ่มไต้หวันอดีตสมาชิกวงใจแอนฮาวเวิร์ดหวังต้องวิ่งโรขึ้นสอนอห้วยขวางอีกครั้งเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในคดีที่หมวยพิลาวันอดีตแฟนสาวแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายซึ่งเธออ้างว่าฮาวเวิร์ดโมโหตบบ้องหูจนแก้วหูทะลุซึ่งหนุ่มฮาวเวิร์ดก็ยอมรับว่าเคยมีปากเสียงกันจริงแต่ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือจนอดีตแฟนสาวได้รับบาดเจ็บแน่นอนค่ะ
ผมขอโทษตั้งแต่วันแรกแล้วครับ แล้วเขาก็โอเคกับผมตั้งแต่วันแรกเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสองคนเวลาทะเลาะกัน แต่ว่าไม่มีอะไรทำร้ายร่างกายแน่นอนนะ
ส่วนเรื่องเงินค่าประกันตัวในคดีพัวพันยาเสพติดจำนวน หนึ่งแสน บาทที่หนุ่มฮาวเวิร์ดหยิบยืมจากอดีตแฟนสาวนั้นนะคะคุณแม่ของหนุ่มฮาวเวิร์ดเผยว่าตั้งใจจะคืนให้คู่กรณีแน่นอนค่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วต้องคืนอยู่แล้วอืม อ่าส่วนนี้ต้องเคลียร์อยู่แล้วไม่มีปัญหาอ่า
หลังจากนี้ครอบครัวฮาวเวิร์ดหวังเตรียมปรึกษาทนายเพื่อสู้คดีขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าต้องรอการตัดสินใจของหมวยพิลาวันว่าจะประนีประนอมยอมความหรือจะเดินหน้าดำเนินคดีจนถึงที่สุดค่ะ
เยื่อแก้วหูทะลุค่ะ จริงๆหมวยไม่ได้คิด
อะไรก็แล้วแต่นะคะการตัดสินใจที่มีอารมณ์เป็นตัวนำเนี่ยผลลัพธ์ก็ตามมาด้วยเรื่องราวที่ต้องแก้ไขค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะคนที่อยู่ใกล้ตัวเราคุณแม่ก็ต้องรู้สึกไปด้วยภาพที่เห็นเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่าคุณแม่เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันก็คือต้องอยู่ข้างๆเขานะคะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบก็คือคุณแม่ของเราดังนั้นแป๋วขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ค่ะผ่านพ้นเรื่องนี้กันไปทุกๆคนนะคะ แล้วไปต่อค่ะกับเรื่องราวครอบครัวของฮาน่ากับฮิวโก้จุลจักรนะคะคู่นี้เขาก็มีน้องฮาร์เปอร์มาเป็นโซ่ทองคล้องใจละเมื่อก่อนค่ะฮิวโก้นี่เป็นคนที่แบบทำงานหนักมากแล้วก็บินไปบินกลับไทยอังกฤษเนี่ยโอ้โหเหมือนกับเหมือนกับแค่แบบลืมตาก็ไปถึงนะเหมือนไปกรุงเทพรังสิตอย่างนั้นเลยค่ะแต่ว่าตั้งแต่มีลูกเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เขาบอกว่าอย่างนี้เอาล่ะจะย้ายไปอยู่อังกฤษเป็นการถาวรละงานก็ทำแล้วก็รักแต่ขอใช้ชีวิตกับครอบครัวให้เต็มที่ด้วย
เหินฟ้ากลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาภรรยาสาวฮาน่าทัศนาวลัยและน้องฮาร์เปอร์ลูกชายสุดที่รักวัยสิบเดือนได้กว่าสองอาทิตย์แล้วล่ะค่ะคุณพ่อสุดเซอร์ฮิวโก้จุลจักรศิลปินไทยที่ไปสร้างชื่อทั้งในอเมริกาและอังกฤษซึ่งหลังจากทัวร์คอนเสิร์ตในอเมริกาเสร็จปุ๊บนะคะก็รีบบินลัดฟ้ากลับบ้านปั๊บเพราะทนคิดถึงลูกชายไม่ไหวค่ะแถมยังกลัวลูกจะลืมหน้าพ่อก็เลยเตรียมจะหอบลูกเมียไปอยู่ที่โน่นด้วยกันในปีหน้าเพราะเจ้าตัวจะต้องกลับอังกฤษไปทำอัลบั้มชุดที่สองภายใต้การดูแลของแรปเปอร์ชื่อดังระดับโลก เจ ซี ค่ะ
เราทำอัลบั้มหนึ่งไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็ได้พิสูจน์ว่าเราก็เออเรานี่เราเป็นผู้ใหญ่เขาก็เข้าใจว่าเรามีมีลูกมีมี มีแฟนมีอะไรที่เราต้องต้องสนใจที่ต้องมาสนใจเรื่องครอบครัวมากขึ้นเนี่ยเราคงจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากขึ้นไม่ไม่อยากอยู่ห่างกันเพราะว่านี่เป็นช่วงเวลานี้เราเอากลับมาเอากลับคืนไม่ได้ช่วงที่ลูกเรากำลังกำลังเด็กกำลังโตกำลังเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคต เราก็หวังว่าจะไม่ไม่ห่างกันขนาดนี้คือทำอะไรก็ได้ครับแต่ลูกต้องอยู่ด้วยเราคงไม่ทิ้งไว้อยู่เมืองไทยมันไม่มันไม่ยุติธรรมด้วยแหละเพราะว่า เขาก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จำนะมีครั้งหนึ่งที่ผมมีครั้งหนึ่งที่ผมห่างไปเกือบสองเดือนน่ะที่ผมไปทัวร์เนี่ยแล้วผมกลับมาแล้วก็ประมาณอาทิตย์แรกเนี่ยคือลูกลูกอยู่กับผมคนเดียวไม่ได้เขาก็กลัวถ้าถ้าแม่เดินเข้ามาจะก็จะร้องแบบเรียกหาแม่อะไรเงี้ยเพราะแล้วเราก็แบบเราก็ถือเราไม่ได้เราไม่ได้โกรธเขาเลยเรา hurt ไงแบบโอ้จำเราไม่ได้อะไรเงี้ยเลยเราทนไม่ไหว
แต่ก่อนที่จะกลับไปทำอัลบั้มใหม่นะคะหนุ่มฮิวโก้ก็ขอจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองให้แฟนเพลงชาวไทยได้ชมกันก่อนค่ะโดยจะขนนักดนตรีฝีมือขั้นเทพที่ร่วมงานกับเขาที่นิวยอร์กมาแบบครบทีมเลยละค่ะ
ผมกำลังอยู่ในขั้นตอนวางแผนอยู่ตอนนี้ที่จะทำคอนเสิร์ตต้นปีหน้าแล้วก็ทำหนังภาพยนตร์ให้พวกฝรั่งได้เห็นว่าเราทำอะไรกันอยู่ที่เมืองไทยผมอยากจะเอาวงจากนู่นเนี่ยมาเล่นเพลงชุดล่าสุดเนี่ยเหล่านี้มาให้คนไทยได้ฟัง อยากจะให้มันเป็นอะไรที่พิเศษแต่ผมจะไม่ยอมกลับไปจนกระทั่งผมทำตรงนี้สำเร็จเพราะว่าเดี๋ยวจะทำชุดใหม่แล้วและชุดนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ส่วนตัวสำหรับผมที่ได้ทำแล้วผมก็อยากจะมาแบ่งปันให้คนไทยได้เห็นภาคสดเพราะว่าอัลบั้มก็มีให้ฟังกันอยู่แล้ว
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของฮิวโก้น่าจะระเบิดความมันได้ในช่วงต้นปีหน้าก่อนที่หนุ่มหล่อมาสเซอร์คนนี้จะพาครอบครัวไปอยู่ที่อังกฤษแบบถาวรเพื่อลุยงานดนตรีได้อย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ
แต่เชื่อนะว่าไม่ว่าฮิวโก้จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยคนไทยอ่ะก็ต้องคอยติดตามผลงานเพลงของเขาแหละแต่คุณผู้ชมรู้อะไรไหมคะผู้ชายคนหนึ่งที่รักครอบครัวได้ขนาดนี้น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะคิดเหมือนแป๋วไหมคะ เนาะ <laughs> ไปต่อค่ะแป๋วจะพาไปดูความห่วงใยของคนบันเทิงที่มีต่อผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเข้าที่เห็นก็คือแบบ หนักหนาสาหัสจริงๆทั่วประเทศเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในปีนี้ค่ะงานเทิดพระเกียรติปิยมหาราชานุสรณ์ซึ่งก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะก็จะมีเหล่าคนบันเทิงค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันทำกิจกรรมเพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยค่ะ
จัดต่อเนื่องมาทุกปีค่ะสำหรับงานเทิดพระเกียรติปิยมหาราชานุสรณ์ที่คราวนี้ก็ระดมทัพศิลปินดารานักแสดงอาทินุสบาปุณกันอ่อนอนงปัญญาวงศ์วสุแสงสิงแก้วและศิลปินอีกมากมายมารวมพลังสร้างกุศลกันเหมือนเดิมซึ่งนอกจากจะนำรายได้มอบเป็นทุนการศึกษาแก่นิสิตจุฬาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แล้วยังนำรายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
จริงๆแล้วปีนี้มันตรงกับทุกปีเดือนนี้ตรงกับทุกปีเวลาจัดงานนี้นะคะก็จะเกิดอุทกภัยทั่วไปหมดอะปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนี้เหมือนกันแล้วมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยนะก็คิดว่าถ้าเรามีโอกาสยังพอมีเงินเหลือเงินเก็บจากการทำงานอย่างเงี้ยก็ไปช่วยเขาเหอะ
ส่วนอดีตนักร้องเจ้าของฉายาเอลวิสเมืองไทยจิ๊บวสุก็จัดเต็มเตรียม entertain คนดูเต็มที่ในรายการพิเศษจุฬา Got Talent ที่จะได้เห็นกันในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ค่ะ
นานๆก็ปล่อยของกันดีครับ แต่ว่าปล่อยทีแล้วก็ปล่อยเต็มนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำสิ่งที่ดีร่วมกัน แต่ละท่านก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ อย่างเช่นคุณบิ๊กทองภูมิก็จะร้องเพลงแนวเพื่อชีวิตนะครับจะเป็นคุณมิ้นก็จะมาโชว์อูคูเลเล่นะครับ น้องอาคนโขนแน่นอนนะครับ พระเอกหนังก็มารำโขนนะครับ ให้ดูกันสดๆนะครับ แล้วก็คุณโก้ก็มากับแซกคู่ใจนะครับ ของผมก็เป็นคงเป็นเพลงร็อกแอนด์โรลในช่วงของเอลวิส เพรสลีย์
โชว์ของแต่ละคนจะเด็ดแค่ไหนพลาดไม่ได้กับรายการพิเศษปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ่ายทอดสดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปค่ะ
ตามกันมาติดๆนะคะกับโปรเจกต์งานเพลงอัลบั้มทองผืนเดียวกันของพี่ดี้นิติพงศ์ค่ะตอนนี้เนี่ยศิลปินแต่ละคนก็แยกย้วยกันไปนะคะเข้าเอ่อเข้าห้องอัดกันเป็นรายวันเลยค่ะทีนี้ล่าสุดเป็นอย่างนี้เขาก็จับพี่หงาคาราวานปูพงศิษฐ์กับตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้าเอามาแจมร่วมกันหลับตานึกภาพดูสิคะว่าจะออกมายังไงดี
ยังคงเดินหน้าสานต่อโปรเจกต์ทองพื้นเดียวกันอย่างต่อเนื่องค่ะ แม่ทัพคนดนตรีรุ่นใหญ่ดี้นิติพงศ์ล่าสุดก็ส่งเทียบเชิญนักร้องนักดนตรีสามรุ่น คือน้าหงาสุรชัยจันทิมาธรศิลปินแห่งชาติ ปูพงศิษฐ์และตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้า มาร่วมกันทำซิงเกิลพิเศษเพียงความจริง โดยหนุ่มตุลเผยว่าขอทุ่มทั้งตัวและหัวใจแต่งเพลงนี้เพื่อให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ค่ะ ซึ่งก็เพราะโดนใจศิลปินรุ่นพี่อย่างปูพงศิษฐ์ถึงขนาดฟังครั้งแรกก็กดไลค์ให้ทันทีเลยละค่ะ
ชอบชอบชอบก็ พอดีวันนั้นที่เขาส่งไปผมกำลังนั่ง สังสรรค์งัดข้อกันอยู่กับเพื่อนๆก็เลยเปิดให้เพื่อนๆฟังก็โอ้ทุกคนก็ชอบคือพวกเราก็ไม่ใช่คนใหม่ๆแล้ว เราน่าจะได้ฟังความคิดของคนหนุ่มกว่าเรา เขาเขามองชีวิตเขายังไงเราก็ช่วยกันถ่ายทอด
ผมรู้สึกยินดีครับที่พี่พี่ดี้ได้ชวนผมมาร่วม สนุกในงานนี้เราเป็นนักดนตรีได้แต่งเพลงได้เล่นดนตรีกับพี่ๆก็มีความสุขมากครับ
เพลงเพียงความจริงจะสร้างแรงใจให้แฟนเพลงได้มากแค่ไหนอดใจรอฟังกันได้อีกไม่นานเกินรอค่ะพร้อมติดตามความเคลื่อนไหวของโปรเจกต์ทองพื้นเดียวกันได้ที่รายการ ไนน์เอนเตอร์เทน นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมทุกท่านคะและตอนนี้นะคะพวกเราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะพาทุกๆท่านเดินทางไปลอนดอนกับ ไนน์เอนเตอร์เทน Surprise Trip ครั้งที่สี่ Wonderful Autumn in เออเอามั่วเลย <laughs> เอาใหม่ Wonderful Autumn in England ค่ะจะบอก Wonderful Autumn in Winter อะไรเนี่ยครั้งนี้นะคะเราจะพาผู้ร่วมทริปไปดูบ้านเกิดของกวีเอกของโลกวิลเลียมเชคสเปียร์ค่ะแล้วเราก็จะพาไปขึ้น London Eye นะคะไปชมวิวกรุงลอนดอนด้วยกันค่ะแล้วเราก็จะพาไปช้อปปิ้งของที่ระลึกกันที่ ทีมเด่นของโลกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะแล้วก็ในการเดินทางของเราครั้งนี้ก็จะมีเต๋อฉันทวิชช์ไปกับเราด้วยเป็นไงล่ะคาดหวังการได้ขำเลยใช่ไหมและต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะที่ทำให้พวกเราได้ไปเที่ยวกันดีๆแบบนี้นะคะขอขอบพระคุณเครื่องสำอางชีเน่ค่ะเครื่องเล่น เอ เจ ดี วี ดี และคาราโอเกะรองเท้ากิโต้โตโยต้าแคมรี่วิสราคอลลาเจนเพปไทด์ plus คิว เท็น และนมถั่วเหลืองแลคตาซอยขอบพระคุณมากๆนะคะ แต่ขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะมากระเทาะหัวใจโดมค่ะเรื่องที่ว่ารักร้าวกับน้องเพน